ค่ะ ท่านคณาจารย์ที่เคารพแล้วก็ผู้สำเร็จการศึกษาที่รักทุกคนคะ วันนี้นะคะมีบุคคลสำคัญที่ท่านได้เป็นผู้ที่ตั้งใจและสนับสนุนรวมถึงในการวางแผนต่างๆ เพื่อให้งานพิธีประสาทปริญญาบัตรนะคะ ที่แม้แต่กำหนดการเดิมหรือกำหนดการใหม่นะคะ ท่านลงรายละเอียดด้วยตัวของท่านเอง และที่สำคัญก็คือท่านก็ตั้งใจที่จะให้งานวันพรุ่งนี้เป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้ท่านอยู่กับเราที่นี่แล้ว บุคคลที่ครูพูดถึงก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกษมชนะวงศ์อธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะ ท่านบอกว่าอยากมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ วันนี้เราพบกันแบบส่วนตัวจริงๆนะคะ แบบครอบครัวของสถาบันของเรานะคะ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุทธินันท์บุญมี ท่านรองอธิการบดีท่านคณะผู้บริหารท่านคณบดี และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับใกล้แล้วครับเหลืออีกไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงเราจะผ่านเหตุการณ์อันสวยงามท่ามกลางวิกฤตอุปสรรคไปด้วยกันผมตื่นเต้นมากที่มาถึงวันนี้ได้คุณครูทุกคนตั้งแต่วันที่สิบมกราคมตัดสินใจยากมากที่จะต้องเลื่อนมาแล้วการจะเลื่อนได้ต้องเข้าสภาสถาบันเพื่อจะบอกว่าให้เลือกเอาวันไหนเมื่อสามเดือนที่แล้วเราเลือกวันที่สิบสองเมษายนแล้วก่อนจะถึงวันนี้ก็ยากลำบากสำหรับลูกศิษย์มากยากลำบากสำหรับคณะผู้บริหารคณะบดียากลำบากสำหรับผู้เกี่ยวข้องข้าราชการตำรวจทหารยากลำบากเพื่อให้พวกเราทุกคนมีศักดิ์มีศรีมีที่ยืนในสังคมเป้าหมายที่ทำให้ทุกคนมีกำลังใจลากกันมาชี้แจงกันมาติดตามกันมาจนได้ใบอนุญาตประสาทปริญญาบัตรในวันนี้จากสาธารณสุขจังหวัดจากฝ่ายปกครองจากตำรวจทหารก็เพราะความพร้อมเพรียงกำลังใจที่เราลุ้นกันมาทุกวันยังไม่จบครับอีกไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเจ็ดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ท่านนายแพทย์พนารางวัลกระแสชนะวงศ์นั้นท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชทราบชื่อโรงพยาบาลก็คงจะทราบว่าเป็นโรงพยาบาลของในหลวง เป็นโรงพยาบาลเสริมสร้างสุขตัวอย่าง ที่มูลนิธิรามาธิบดี ของพระองค์ท่านเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้า ท่านพระราชทานให้เป็นโรงพยาบาลตัวอย่าง ของอีกหลายร้อยโรงพยาบาลมารับรางวัลกระแสชนะวงศ์ ท่านที่ได้รับดุษฎีบัณฑิตรุ่นเดียวกับบัณฑิตมหาบัณฑิต ในวันพรุ่งนี้ คือคุณนวลพันธ์ล่ำซำนอกจากจะเป็นหญิงแกร่งหญิงเหล็ก ของวงการธนาคารเพราะว่าท่านเป็นเจ้าของธนาคารกสิกรไทย ท่านเป็นเจ้าของเมืองไทยประกันภัย ท่านเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ ท่านจะเป็นเจ้าของอีกหลายอย่าง ที่เราคุ้นเคยคือมาดามแป้ง ในบรรดาพวกเราที่กังวลใจมากที่สุด ท่านน่าจะกังวลใจมากกว่าเรา แล้วก็สนใจเรามาก เพราะท่านยกเลิกนัดทั้งหมดในเดือนนี้เพื่อจะมาวันพรุ่งนี้ด้วยเครื่องบินส่วนตัว ดังนั้น การที่พิธีกรสำนักอธิการบดี ท่านผู้ว่าสุทธินันท์และทุกๆท่านที่มาเป็นกำลังใจให้น้องให้พี่ทั้งหลาย ได้มีการประสาทปริญญาบัตร ให้สมศักดิ์สมศรี ขอบคุณ คณบดีทุกท่านที่ทำให้งานวันนี้เลิกเร็ว เพื่อพี่น้องเขาจะได้ไปทานอาหารร่วมกัน สิ่งที่คุณหมอกระแสเป็นห่วง ว่าจะซ้อมถึงบ่ายสองบ่ายสามเหมือนทุกปี ได้สั่งของชอบของคุณหมอกระแส ก็คือขนมปังไส้กรอกขนมปังหมูหยอง วันพรุ่งนี้เรามีเจ้าของมีผู้อำนวยการดีเด่น ของบริษัทไทยเดนมาร์ก นะครับ ผมเห็นท่านดื่มไทยเดนมาร์กผมก็ดีใจ มากๆนะครับเพราะไทยเดนมาร์ก ผู้ที่ชุบเลี้ยงสร้างโครงการมา ก็คือพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ดื่มนมไทยเดนมาร์กก็เหมือนดื่มนมในหลวง นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นมงคล เป็นเรื่องดีๆที่มาเล่าให้ฟังนะครับ หน้าที่ของผม ไม่หนักไม่ยาก เท่ากับท่านทั้งหลาย เท่ากับทีมงาน back office ที่มีเท่าเท่ากับลูกศิษย์ ก็คือสี่ร้อยคน ที่เป็น back back office อยู่ข้างนอก นะครับเตรียมข้าวของอาหารให้ผู้ปกครอง เตรียมนมดีๆเตรียมน้ำดีๆให้ผู้ปกครองมีถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ ดูที่เซ็นทรัลก็ดูข้างหน้าพร้อมกับทานอาหารดีๆเราไม่ได้ทานเพราะเราอยู่ในงาน แต่คุณพ่อคุณแม่ได้ทานครับนอกจากจะทานเหมือนเราทานในวันนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งเค้กเจลลี่ทั้งหลายก็จะเอามาบริการคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่อระลึกถึงพระคุณท่านและก็ส่งท่านทั้งหลายในที่นี้คืนไปสู่ท่าน นะครับ เซ็นทรัลยินดี นะครับเปิดฟู้ดคอร์ทตั้งแต่แปดโมงเช้า ให้พวกเราได้ใช้ ได้มีที่นั่งหากหิว วันนี้ทราบว่าท่านทั้งหลายมีคนมารอข้างหน้ามากมาย อาหารกล่องเล็กๆก็ถือว่ามาลองท้องก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคุณหมอกระแสห่วงว่าถ้าออกไปโดยใส่เสื้อคลุย เดินไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไปทานข้าวกลับมาภายในชั่วโมงครึ่งเลิกบ่ายสามครึ่งแล้วเขาจะเอาเวลาคุณภาพที่ไหน ไปอยู่กับครอบครัว ก็จึงสั่งการให้ผม นะครับ เอาของที่ท่านชอบมาลองท้อง ถ้าไม่อร่อยไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายวันพรุ่งนี้เราจะมีเวลาการสื่อสาร ที่น้อยลงเพราะว่าทุกอย่างเป็นพิธีการ นะครับแล้วก็ฝ่ายที่จะต้องไปต้อนรับ ผู้รับรางวัลกระแสชนะวงศ์นี้ก็มาแทบจะทั้งโรงพยาบาลทั้งภรรยาบุตร พ่อคุณแม่ ผู้รับรางวัลดุษฎีบัณฑิตท่านมาสิบห้าคน นะครับเมืองไทยประกันภัยพร้อมกับถ่ายทอดสดลง สื่อให้แสดงให้เห็นว่าพวกเราเป็น Quality Covid ก็คือโควิดที่มีคุณภาพ ถ้าผมและคุณครูทำอะไรที่ไม่สบายใจตลอดสี่ปีหรือสองปีที่ผ่านมา ผมขอโทษขออภัย แล้วก็ เป็นความรับผิดชอบของผมเองที่ทำให้ท่านไม่สะดวกสบายตลอดเวลาการเรียน ขอให้ท่านทั้งหลายทราบว่าคุณครูในห้องนี้ที่มาในวันนี้ทุกท่านเตรียมการมาเป็นเดือนนับถอยหลังทุกวัน ถ้าจะบอกความในใจของผมเองคือแต่ละวันมันยาวนานมากเลย มันยาวมากที่จะมีคำสั่งอื่นๆเปลี่ยนแปลงงานของพวกเรา เราผ่านมาแล้ว คืนนี้ รักษาสุขภาพมีสวัสดิภาพในการเดินทาง ผมขออภัยแทนคุณครูทุกท่านนะครับที่ทำให้ หนูๆทั้งหลายน้องๆทั้งหลายไม่สบายใจ นะครับสิ่งที่น้องขอขมาพวกเราให้อภัย นะครับพวกเรายกโทษ ขอบคุณที่มาขอขมาและในขณะเดียวกันก็ ขอ ขอบคุณและขอโทษแทนคุณครูทุกท่านนะครับ วันพรุ่งนี้ โทนของงานคือ Once Upon a Time การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ผมต้องทำให้คุณและคุณต้องทำให้ผมคิดถึงวันนี้ไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่าน enjoy ซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณครูได้เตรียมมาทั้งบ่ายวันนี้ แล้วก็ วันพรุ่งนี้ ขอบคุณคุณสุทธิเกียรติกีฬาธิวัฒน์นะครับ และพนักงานและเจ้าหน้าที่ที่กรุณาอยู่ข้างหลังมาดูแล ท่านเจ้าของเซ็นทรัลท่านได้รับรางวัล ดุษฎีบัณฑิตก่อนคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ นะครับ ท่านได้สั่งโรงแรมอาวานีและเซ็นทรัล ให้มาจัดประสาทปริญญาบัตร ให้กับบัณฑิตเอเชียอย่างสมศักดิ์ศรี เริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นท่านเป็นปีแรก และผมเชื่อว่าเป็นปีแรก เพราะลูกศิษย์ไม่ใช่เพราะครู เพราะความดีงามความตั้งใจของลูกศิษย์ ถึงจะเป็นพันธกิจของครู แต่ด้วยความดีงามความตั้งใจของลูกศิษย์ที่มีวันนี้ ผมยังไม่เชื่อจะมีวันพรุ่งนี้จนกว่า ผมจะได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี มีคนพูดกันมากว่า สัญลักษณ์ของบัณฑิตเอเชียมีสรรเสริญพระบารมีที่ไหน รู้เลยว่าเป็นบัณฑิตเอเชีย เพราะตั้งใจร้อง เต็มที่ และเต็มใจ ผมอยากฟังเพลงสุดท้าย ที่เป็นเพลงสถาบันและสรรเสริญพระบารมีดังๆวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อให้พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ให้พวกเรามีสุขสวัสดิภาพ ขอพระบรมราโชวาทของทุกพระองค์ พระศาสดาของทุกศาสนา คำสอน ของพระองค์เจ้า เทวดาฟ้าดินคุ้มครองพวกเรา ให้เรามีวันพรุ่งนี้อย่างมีความสุข ให้เรามีความก้าวหน้าในการทำงาน มีสิ่งไหนที่บัณฑิตเอเชียบ้านของท่านเล็กๆแห่งนี้ได้รับใช้ได้ติดตาม ก็ขอให้ทุกท่านอย่าลังเลที่เราจะมาพบกันอีก วันพรุ่งนี้ ขอสุขสวัสดิภาพเกิดกับท่านทั้งหลาย ตลอดปี และตลอดไป ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีเป็นอย่างสูงค่ะ ได้ฟังในสิ่งที่ท่านพูดแล้ว ว่าวันนี้เป็นวันที่มีความหมายก็ไม่ใช่แค่สำหรับพวกเรานะคะที่ ผู้สำเร็จการศึกษารุ่นที่ สิบเจ็ด แต่จริงๆแล้วพวกเราถือเป็นรุ่นที่มีความหมายต่อสถาบันแห่งนี้มากนะคะ ก็ถือว่าวันพรุ่งนี้เราก็จะร่วมใจ พร้อมใจที่จะทำให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์และสง่างามของพวกเราเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชีวิตของพวกเราและครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะ แล้วก็ทีมงานก็จะได้จัด เติมเต็มความสมบูรณ์ในห้องประชุมแห่งนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญฝ่ายฝึกซ้อมบัณฑิต นะคะ ท่านมีอะไรที่จะนัดหมายเพิ่มเติมกับ ลูกศิษย์แต่ละแถวนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ อาจารย์ผู้คุมแถวนะคะจะอยู่กับพวกเราตลอดนะคะ มีอะไรที่เป็นข้อสงสัย มีอะไรที่ต้องการคำแนะนำนะคะ สามารถที่จะติดต่ออาจารย์ผู้คุมแถวได้เลยนะคะ อ่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์จิราวัลย์ค่ะ
คุณค่ะ ขออนุญาตนัดหมายบัณฑิตนะคะ พรุ่งนี้เช้าเรานัดหมายกัน เจ็ดนาฬิกาตรงค่ะ เจ็ดนาฬิกาตรง สำรวจความเรียบร้อยของตัวท่านเองนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ฝึกซ้อมไปสองรอบ สังเกตเห็นว่าน่าจะต้องนัดหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีหลายๆท่านได้ใส่สายคล้องแมสมาด้วย ซึ่งรูปแบบแล้วก็สีสันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นพรุ่งนี้ขอความอนุเคราะห์งดใช้สายคล้องแมสนะคะ เราใส่เฉพาะแมสอย่างเดียวนะคะ พรุ่งนี้เก็บสายคล้องแมสไว้เลย แล้วก็บัณฑิตนะคะ มหาบัณฑิตผู้ชายนะคะ ท่านใดที่วันนี้ไม่ได้เอาชายเสื้อเข้าไปในกางเกงนะคะ พรุ่งนี้เก็บให้เรียบร้อย เพราะเวลาที่เราโค้งคำนับอะค่ะ มันจะเห็นชายเสื้อแลบออกมาด้านหลังนะคะ โอเคนะคะ พรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกาตรงพร้อมกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
วรพุทธเจ้า มาดูและศิรกรานพระภูมิบาลบุญบริเร
เขาเรียก